พระเนี่ยผมจะบอกอย่างนี้นะครับระบบการจองเดี๋ยวเราพูดระบบการจองให้ฟังก่อน นะบางท่านไม่รู้แต่บางท่านรู้แล้วนะครับถ้ารู้แล้วก็ไม่เป็นไรหนังเก่ามาเล่าใหม่ นะคือมันเป็นอย่างนี้นะระบบการจองพระเนี่ยในปัจจุบันนะครับระบบการจองเนี่ย คือพระเนี่ยนะผมเล่าแบบนี้ก่อนนะ พระเนี่ยเขาไม่ได้ทำ ก่อนนะ ไอเนี่ยต้องเข้าใจถ้าคนเข้าวงการพระแล้วจะรู้นะครับพระเนี่ยเขาไม่ได้ทำก่อนแต่สมัยเมื่อก่อนเขาทำก่อนนะ สมัยเมื่อก่อนออกมาหมดละนะออกมาหมดละเพราะว่าเขาไปดิวกับโรงงานเรียบร้อยแล้วนะเขาทำโบชัวอะไรมาเรียบร้อยแล้วตัวอย่างออกมาแล้วนะเขาจะรู้ทันทีว่ากี่เดือนเสร็จนะกี่นะเขาคำนวณเรียบร้อยเขาคุยกับทางโรงงานแล้วว่าถ้าส่งงานวันนี้จำนวนเท่านี้กี่เดือนเสร็จเสกได้เมื่อไหร่อะไรยังไงเนี่ยนะเขาจะเป๊ะเลยนะถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนนะเขาจะเป๊ะเลยเพราะว่าเขาจะกำหนดได้เพราะเขาเอาพระเนี่ย ไปนะออกแบบเรียบร้อยแล้วไปให้โรงงานทดสอบการลองปั๊มออกมาแล้วแล้วก็ถามโรงงานแล้วว่าปั๊มเนี่ยทั้งหมดนะถ้าจำนวนขนาดนี้คุณปั๊มได้กี่วันกี่วันเสร็จอะไรผมจะกำหนดวันเสกนะเดือนนี้เดือนนี้เดือนนี้แต่ในปัจจุบันการสร้างพระในปัจจุบันยิ่งก่อนหน้านั้นยิ่งแล้วไปใหญ่เลยนะออกมาแค่เป็นลายเส้น ออกมาแค่เป็นลายเส้นแล้วก็เปิดจองออกมาแล้วเปิดจองเดี๋ยวนี้เขาเปิดจองวันสองวันเท่านั้นเองยอดเต็ม นะวันสองวันยอดเต็มมันยังเป็นแค่ลายเส้น นะเมื่อเป็นลายเส้นเนี่ย เขาก็ต้องใช้เวลายิ่งถ้ายอดมันทะลักมาเยอะๆเนี่ยเขาก็ต้องไปดิวกับโรงงานต้องบอกว่านะเนี่ยคุณขึ้นตัวอย่างมาให้ก่อนเพราะตอนนี้ยอดจองเต็มแล้วก็ขึ้นตัวอย่างกว่าจะขึ้นตัวอย่างนี่นะกว่าจะขึ้นตัวอย่างกว่าจะออกมาแต่ละเนื้อแต่ละเนื้อกว่าจะออกมาใช้เวลานะตัวอย่างกว่าจะออกมาใช้เวลาแล้วเนี่ยนะการคำนวณวันถ้าจองเยอะยอดจองทะลักการคำนวณวันมันก็ต้องยืดออกไป แล้วในปัจจุบันเนี่ย นะถ้าเป็นโรงงานฝีมือเนี่ยเขาก็ งานเขาล้นอยู่นะงานเขาล้นอยู่ก็คงจะปั๊มให้ไม่ได้หรือปั๊มสลับ นะหรือปั๊มสลับกันไปมาทำให้ระยะเวลาการจองเนี่ยมันกำหนดลำบาก อันนี้ท่านต้องเข้าใจก่อนนะครับ นะท่านเข้าใจก่อนนี่ผมเอาระบบงานหลังบ้านมาคุยกับท่านนะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยคุยระบบงานหลังบ้านกันนักสร้างยิ่งไม่คุยเลยระบบงานหลังบ้านอ่ะนะแต่ผมเนี่ยเป็นสื่อผมเอาระบบงานหลังบ้านเนี่ยมาให้ท่านรู้ด้วยท่านจะได้ไม่มาโทษนะ ศูนย์จอง ท่านจะได้ไม่มาโทษศูนย์จองนะครับแล้วท่านก็ทำใจไว้ก่อนนะเพราะหลายคนเนี่ยพอจองพระเสร็จนี่โทรเลยฮะพอโอนเงินเสร็จบอกเลยพระรับวันไหน ซึ่งท่านต้องเข้าใจก่อนที่ท่านจะจองนะครับ ศูนย์ตอบไม่ได้ ศูนย์เขาตอบไม่ได้แต่พอตอบไปเนี่ยเขาตอบตามนักสร้างบอกแล้วนักสร้างบอกเนี่ย การคำนวณของนักสร้างไม่ได้คำนวณจากการถามโรงงานชัดเจนเขาคำนวณตามความรู้สึกเขาว่าเขาจะเสกเดือนนี้เดือนนี้จะทำเดือนนี้แต่พอทำงานเข้าจริงๆมันล่นขึ้นไปอีกแต่เขาบอกว่านะเขาบอกว่าเสร็จนะพอเขาบอกว่าเสร็จทางนี้ก็บอกเสร็จพอทางนี้บอกเสร็จนะพอกำหนดวันเสกไม่ได้พอเสกไม่ได้ลูกค้าก็ตามอีกทำไมไม่เสกเดือนนี้เดือนนี้ก็เขายังไม่เสร็จ แต่ว่าเขารับปากมาก่อน ว่าจะเสร็จเดือนนี้เดือนนี้แต่ของยังไม่เสร็จนี่คือปัญหาแล้วก็นะ นักสร้างบางคนก็ลอยตัวเพราะว่าปัดเงินเข้าเขาแล้วปัดอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าคนเดือดร้อนคือหัวศูนย์คนที่จองเขาเดือดร้อน เพราะว่าไอ้คนจองเนี่ยก็มาเล่นกับเขา นะเอาอย่างนี้ถ้าคุณเปิดจอง นะคุณบอกเลยนะถ้า คุณคิดจะทำงานกันไม่ตรงเวลานะนักสร้างนะถ้าคิดว่าจะทำงานกันไม่ตรงเวลาเนี่ย แล้วจะมีข้ออ้างต่างๆที่จะมีเข้ามาเนี่ยนะคุณบอกไปเลยว่างานผมเนี่ยต้องจองสักครึ่งปีหรือปีหนึ่งถึงจะได้ของคุณบอกมาเลยเขาจะได้จองได้สบายใจนะเขาจะได้เลือกว่าเขาจะจองได้หรือไม่อย่างไรจองได้สบายใจคุณต้องบอกมาเลย นะคุณอย่ามาอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง นะเพราะว่าเวลาเก็บเงินเนี่ยคุณเก็บไปแล้ว นะคุณเก็บเงินเข้าไปแล้วแล้วคุณก็มาอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนะเพราะว่าคุณเอาเงินไปใช้เรียบร้อยนะของจะออกไม่ออกนี่ไม่ได้สนใจลูกค้าไม่ได้สนใจนะไม่ได้สนใจศูนย์จองที่เขาไปแบกรับภาระไว้นะครับเขาต้องตอบแล้วออกหน้าแทนคุณหมดนะเปอร์เซ็นต์เขาก็ได้ไม่กี่ตังค์นะครับ นะเปอร์เซ็นต์ได้ไม่กี่ตังค์นะครับไม่ใช่เปอร์เซ็นต์เยอะแยะนะ ท่านรู้ไหมเปอร์เซ็นต์ที่เขาได้กันกี่เปอร์เซ็นต์นะ 15% 10% 20% นะหนักๆหน่อยอาจจะมีนะอาจจะมีพวกบุญทุ่มหน่อย 30% 35% แต่น้อยนะครับน้อยนะบางเจ้าแล้วไปใหญ่เลยครับบางเจ้าแล้วไปใหญ่บอกของแรงบวกเอาเอง นะของมันแรงออกมาแล้วก็ไปบวกเอาเองนะของราคา300ไปบวกเอาเองนะเปอร์เซ็นต์ก็ไม่มีแล้วก็มาแบกรับภาระนี่คือปัญหานั้นเนี่ยผมเอาหลังบ้านมาคุยให้ท่านฟังนะครับนะเอาหลังบ้านมาคุยให้ท่านฟังนะแล้วท่านอย่าผลักดันภาระเอามาให้ศูนย์จองเขานะศูนย์จองเขาเนี่ยรู้ไหมนะเขากินเศษเนื้อข้างเขียงนะครับเขาไม่ได้กินเนื้อ เขาไม่ได้กินเนื้อเต็มๆนะครับเขากินเศษเนื้อข้างเขียง นะมันติดอยู่ข้างเขียงเท่านั้นเองแต่ภาระเนี่ยเขารับมาเต็มๆเพราะอะไรเขาถึงรับภาระเต็มๆคุณส่งงานช้าเขาก็โดนด่าคุณส่งงานไม่ดีเขาก็โดนด่านะแล้วงานที่ส่งไปให้ลูกค้าเนี่ย นะเขาก็ต้องมาเคลียร์งานในการจัดส่ง คุณสบายคุณเพียงแต่ส่งงานให้เขานะเก็บเงินไปส่งงานให้เขาแล้วก็ นั่นเนี่ย คุณต้องมีความซื่อสัตย์ซื่อตรงด้วย นะไม่ใช่เอาความกระล่อนเข้ามาในวงการนะครับนะความกระล่อนเนี่ยต้องเอาออกไปไว้ที่อื่นอย่าเอาความกระล่อนเข้ามาไว้ในวงการ นะบางทีเนี่ยนะครับนักสร้างหลายคนบางคนนะหลายคนดีครับบางคนกระล่อนนะกระล่อนนะปิ้นป้อนนะมาเลื่อนไปเรื่อยไล่ไปเรื่อยนะครับ นะไม่ยอมบอกความเป็นจริงฮะคุณบอกความเป็นจริงนะครับว่าเผอิญว่านะเงินเอาไปใช้หมดนะไม่มีเงินเอาไปวางโรงงานเขาเขาจะเอาเงินก่อนเท่านู้นเท่านี้เดี๋ยวไปหาเงินก่อนหรืออะไรก็ว่ากันไปสินะไม่ใช่ว่ากระล่อนปิ้นป้อนบอกว่านะเดี๋ยวเดือนนู้นเดี๋ยวเดือนนี้เดือนนั้นนั้นคุณต้องนะการเป็นนักสร้างนะครับอย่า นะถ้าจะมีอนาคตคุณต้องทำอะไรที่มันซื่อตรงนะอย่าผัดภาระให้กับศูนย์จองเขานี่บอกตรงๆนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะคุณแดงเนี่ยผมบอกนะครับว่าเมื่อก่อนเราก็ไม่ค่อยรับจองเท่าไหร่นะเป็นบางรุ่นแต่เดี๋ยวนี้เนี่ย เดี๋ยวนี้พอเราทำประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับหลายคนเขาก็บอกว่าอยากจะจองกับศูนย์นะศูนย์เอกคัมภีร์อยากจะจองกับคุณแดงนะก็ต้องไปหายอดมาให้นะวิ่งไปหายอดมาให้มียอดไหมการไปขอยอดจากนักสร้างท่านคิดดูนะฮะเอาหน้าไปแบกขอยอดเขานะ บางทีเขาก็ตอบกลับมายอดไม่มีแล้วครับยอดเต็มแล้วครับนะต้องไปบวกเอาเองขายบวกเอาเองครับ นะอย่างเงี้ย คือแล้วไปขอมาได้เท่าไหร่ล่ะขอมาได้5 องค์10 องค์นะครับและอย่างเงี้ยจริงๆเนี่ยเราก็ไม่อยากได้หรอกนะไม่อยากได้ก็ผมถึงบอกผมทำสื่อเนี่ยทำสื่อถ้าคุณอยากได้พระคุณไปนะไปดูที่ไหนมีจองที่ไหนมีคุณไปเลยไม่จำเป็นจะต้องมาที่ นะ Kampeenews นะคัมภีร์นิว มีให้จองเหมือนกันแต่เป็นบางรุ่น เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่มีประหลอดเข้าใจไหมนะเราไม่มีประหลอดนะนักสร้างนะมาเอาประหลอดเสียบปากปังโอ้ไอคนนี้ซื่อสัตย์เว้ยคนนี้สุจริตเว้ยนะนี่นะพระทำออกมาเป๊ะเป๊ะเป๊ะไอ้นี่ใช้ได้นะถ้าเรามีประหลอดเสียบปากนะวัดอุณหภูมิของนักสร้างทุกคนเรารับมันทุกคนแหละเพราะรู้นะแต่ทีนี้เราไม่รู้อะแล้วบางคนนี่นะครับนะบางคนนะต้นดีปลายเหลวฮะ นะต้นดีปลายเหลวฮะ นะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้คืออ่ะนะฮะนี่นะโอ้พอดีท่านพูดมาเนี่ยคำนี้ค่อนข้างแรงนิดนึงนะฮะคำนี้ค่อนข้างแรงนิดนึงคือมันไม่เชิงสกปรกนะฮะนะคุณพรวิทย์บอกว่าเขาว่าวงการพระสกปรกอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรคือวงการพระเนี่ยมันไม่เชิงสกปรกนะทุกวงการแหละเอานะว่าถ้าคุณบอกว่ามันมีความสกปรกเข้ามาเนี่ยมันมีทุกวงการมันไม่ใช่แต่วงการพระนะครับนะมันมีทุกวงการแต่ว่ามันมีบางนะบางคนทำความเสื่อมเสียนะทำแล้วให้มันเสียมันเป็นบางคนแต่เพราะว่ามันไม่มีใครมาพูดไง นะไม่มีใครมาพูดไม่มีใครมาดึงเสื้อบ้างมาอะไรบ้างนะก็ปล่อยกันไปเรื่อยนะครับคือพอทำได้เขาก็ทำอีกทำได้เขาก็ทำอีกนะแล้ว คนเราเนี่ยบางทีเนี่ยนะครับวงการพระเนี่ย คือพอได้แล้วมันฮึกเหิมอ่ะ นะพอได้มันฮึกเหิมก็ไม่ค่อยได้ฟังใครนะครับนะมันก็จะเป็นนะจะเป็นเฉพาะบางคนเท่านั้นไม่ได้เป็นทั้งหมดวงการพระไม่ใช่ว่าวงการพระเราไปฟังมาเนี่ยวงการพระสกปรกมันสกปรกเป็นบาง นะบางที่บางครั้งบางรุ่นนะมันไม่ได้ไปทั้งหมดหรอกเพราะว่าทุกวงการมันมีทั้งคนดีและคนไม่ดี นะทุกวงการมันไม่ใช่เฉพาะวงการพระหรอกมันมีทุกวงการนั่นแหละ นะแต่ว่าถ้า จะไม่พูดกันเลยเนี่ย นะเวลาคนที่เข้ามาใหม่ๆเขาจะไม่รู้นะครับ เข้ามาใหม่ๆเนี่ยอย่างหลายๆคนที่เข้ามานะครับไม่รู้ ว่าจองพระแล้วจะต้องรอถึงเป็นปีรอถึง6 เดือนรอถึงอะไรแบบเนี้ยเขาไม่รู้ไงเราก็ต้องบอกเขานะบางทีเข้ามาปุ๊บเราก็ต้องบอกเพราะว่าวงการพระเนี่ยถ้าเป็นระบบการจองพระ จ่ายเต็มจำนวน ระบบการจองพระจ่ายเต็มจำนวนไม่มีการทยอยจ่ายนะครับ ไม่มีการทยอยจ่ายเขาจ่ายเต็มจำนวน แล้วก็จะระบุวันรับ นะคือระบุเดี๋ยวนี้ก็ระบุได้คร่าวๆเพราะว่ามันไม่ชัดเจน ท่านจะเห็นนะครับว่าเขาอาจจะระบุว่านะ3 เดือน นะเดือนนู้นเดือนนี้จะเสกและรับของ นะบางคนก็ทำงานได้ไวนะบางคนก็ทำงานได้ช้าก็อยู่ที่ผลงานแล้วก็อยู่ที่จำนวนงานนะถ้าจำนวนเยอะเราก็ต้องเข้าใจนะครับนะเราก็ต้องเข้าใจถ้าจำนวนเยอะเนี่ยมันทำแป๊บเดียวมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกถ้าจำนวนเยอะมันก็ต้องใช้เวลา แล้วเขาก็ต้องมีเหตุผลนะบางที่บางคนเขามีสื่อเขาก็แจงได้ไอ้แบบนั้นนะถือว่าโอเคแต่บางสื่อบางคนไม่มีสื่อแล้วไม่ยอมแจง มันก็ทำให้ความเดือดร้อนมาอยู่ที่คนจองศูนย์จอง เพราะว่า คนที่เขาอยากได้พระเขาก็ทวงมา นะทวงมาแล้วพอทวงมาก็นะคุณก็พูดได้ว่าเมื่อนั้นเมื่อนี้เลื่อนไปเรื่อยนะครับมันก็พูดได้แต่คนที่เขาพูดไม่ได้ไอ้คนที่รับเงินมานี่แหละมันพูดลำบาก นะบางทีถึงขนาดต้องคืนเงินกันนะฮะ นะบางรุ่นเนี่ยบางรุ่นอยู่แล้วโยนหินถามทางไม่สร้างซะอย่างนั้นน่ะมีนะครับ มีนะที่ไม่สร้างอ่ะคือทำไปแล้วยอดจองมาคำนวณแล้วไม่คุ้มกับที่จะต้องลงทุนอยู่ๆก็เลิกนะเลิกสร้างแต่พอเลิกสร้างเนี่ยไอ้ยอดที่รับเข้ามาเนี่ยมันมีอยู่ไงมันมียอดที่เขารับมาอยู่อ่ะ พอรับมาแล้วเนี่ย ถ้ามันเลิกสร้างเขาก็ต้องคืนเงินกัน นะมันก็เป็นในลักษณะนั้นนะคืนเงินก็เหมือนกับโอนเงินผิดนะ เหมือนกับโอนเงินผิดไม่มีผิดเลยนะเหมือนเราโอนเงินนะไปผิดฝ่ายจะได้เงินคืนเนี่ยไปทำเรื่องตั้งนานฝ่ายจะได้เงินคืนเช่นเดียวกัน นะเวลาที่นะศูนย์พระเขาโอนเงินให้กับนักสร้างไปแล้วเนี่ยฝ่ายจะเอาเงินคืนเนี่ยบางทีมันไม่ง่ายไง นะแต่ว่าเราต้องจัดการคืนให้กับคนที่เขาจองไปก่อน นี่คือปัญหาที่ผ่านมามันเกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นแล้วทุกคนก็เป็นมันเลยทำให้บางทีมันหมุนกันไม่ทันนะครับมันติดนะ เนี่ยในระบบการจองพระในปัจจุบันท่านต้องทำให้มันแฟร์ด้วยนะฮะ เพราะว่าเขาจ่ายเงินเต็ม นะเขาจ่ายเงินจองเต็มนั้นท่านต้องเต็มกับเขาด้วยก็คือว่านะระบุให้ชัด แต่ถ้าท่านระบุยังไม่ชัดท่านต้องมีข่าวความเคลื่อนไหวตลอดว่าตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้ว นะไม่ใช่เงียบไปเลยนะครับเขาก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเมื่อไหร่เสกเมื่อไหร่จะได้รับของ เนี่ยอันเนี้ยคือปัญหาที่มันยังมีอยู่นะครับแต่ก็ นะก็ผมว่านะมันก็คลายไปเพราะว่าถ้าใครทำเสียเนี่ยผมว่าก็อยู่วงการนี้ลำบากนะถ้าทำเสียแล้วอยู่ยาก นะครับเพราะวงการนี้มันแคบ นะเขารู้กันหมดนะถ้าใครทำเสียแล้วรู้กันหมดนะอย่าทำเสีย นะ